ท่านผู้ชมครับ หลังจากเราล้างเครื่องซักผ้า กันเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ดูความสะอาดกัน นี่ครับ สะอาดเหมือนใหม่เลยนะครับ ถังซัก และถังปั่นหมาดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมา ประกอบกันนะครับ เหลือแต่ล้างและประกอบนะครับ หลังจากล้างเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม เราก็ จะประกอบ ทุก ชิ้นส่วนตรงนี้นะครับ ที่ล้างเสร็จ เหมือนเดิมนะครับ เริ่มจาก ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมมันจะมีบาร์ล็อก ให้กดเข้าไปตรงๆครับ นี่ นี่ครับ แล้วมือหมุน ดูว่า มันคล่องตัวหรือเปล่าครับ นี่คือจานซักนะครับท่านผู้ชม หลังจากเราใส่จานซัก เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ลองหมุนดูครับว่าติดขัดอะไรหรือเปล่านะครับ หมุน ไปทั้งกับ นี่ครับ แสดงว่าใช้งานได้เหมือนเดิม จากนั้นเราก็ไปหาน็อต นี่ครับน็อตผู้ชม น็อตที่หมุน ล็อกจานซักนะครับ อันนี้คือตัว ที เบอร์สิบนะครับบล็อกตัว ที เบอร์สิบ ครับเราก็ทำการขันน็อตเข้าไป เป็นที่เรียบร้อย จากนั้นก็ จะมีฝา นี่ครับ เพื่อครอบหัวน็อต ให้ท่านผู้ชม ดูบ่าล็อกมันนะครับ นี่ครับ แล้วก็กดไปตรงๆ นี่ แค่นี้ก็เป็น อันที่เสร็จเรียบร้อยครับ ลองหมุน เพื่อเช็คความเรียบร้อยนะครับ แบบนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นครับประกอบจานซัก ต่อมาก็คือ ปั่นแห้งนะครับ ถังปั่นแห้ง นี่ครับผมทำการเปลี่ยน ลูกยางใหม่ครับ เพราะอันเก่ามันแตกไปแล้ว นี่ครับง่ายๆเลยครับการเปลี่ยนลูกยาง ท่านผู้ชมจะเห็น นี่ครับจะเป็นร่องอยู่นะครับ ก็แค่เอา สวมเข้าไปตรงๆแล้วก็กด แบบนี้ครับ แล้วก็เอาจาน เอาถังซัก พูดผิด <laughs> เอา ถังปั่นหมาดมาใส่นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมถังปั่นหมาดของเราที่เราทำการล้าง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้ทำการใส่ลูกยาง เป็นที่เรียบร้อยเราก็เอาถังปั่นหมาดเข้าใส่นะครับ นี่ครับ ถังปั่นหมาดของเราก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หมุน เพื่อเช็ค และจะมีน็อตบังคับอยู่สองตัวนะครับ นี่ครับ หลังจากนั้นเราก็มาขันน็อตล็อก ถังซักติดกับมอเตอร์นะครับ โดยจะมีน็อตเบอร์แปด นี่ครับ ก็ ไม่เห็นไม่ชัดนะครับ ที่อยู่ข้างในนะครับ ก็ตัวทีเบอร์แปด แบบนี้ครับ เราต้องใช้เบอร์ ประแจตัว ที เบอร์แปดนะครับ นอกเพื่อความแน่น นี่ครับท่านผู้ชม เราก็ทำการล็อกน็อตทั้งสองตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาทำการหมุนลองดูว่า เวลาขณะปั่นหมาด มันจะติดขัดอะไรหรือเปล่านะครับ เราก็ หมุนลองดูนะครับ นี่ครับ ลื่นดี นะครับ ทางปั่นหมาดเราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้น เราก็ทำการประกอบ ตัวนี้นะครับ วาล์วน้ำทิ้งนะครับ แล้วก็ได้ประกอบวาล์วน้ำทิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ดึงดู นี่ครับ หลังจากนั้นเราก็ เอาสาย ทำการคล้องและล็อก ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ วาล์วน้ำทิ้งแล้วก็ ล็อกสายเป็นที่เรียบร้อย นี่ครับ ทดสอบด้วยการหมุน ตรงนี้ครับ มีคำว่า ปล่อยน้ำทิ้งเนี่ยครับ นี่หมุนไปตรงปล่อยน้ำทิ้ง ถ้าสวิตช์มันดีนะ มันจะไม่หมุนรอบตัวเองนะครับ เพราะจะมีล็อกของมันอยู่ มันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับ สุด ได้แค่นี้นะครับ แล้วกลับไปก็ได้แค่นี้ อ่า ท่านผู้ชมลองมาดูกันนะครับ ตอนนี้ผมจะหมุน ไปตำแหน่ง ปล่อยน้ำทิ้งนะครับ สุดแล้วนะครับ ท่านผู้ชม เรามาดูกันว่ามันดึงไหม นี่ครับท่านผู้ชม สายพานมันจะตึง แล้วมันจะดึง นี่ครับ ขนาด ดึงวาล์วปล่อยน้ำทิ้งนะครับ แค่นี้น้ำมันก็ไหลแล้ว นี่ครับ สุดแล้วนะครับ เรามาทำการปิดกัน นี่ครับท่านผู้ชม เปิด ปิด เปิด ปิด โอเคครับ ทำงาน ตัวนี้เราทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะมันหักไปแล้ว จากนั้นเราก็ประกอบพวกกองเศษขยะ หรือเศษดินโคลนนะครับ นี่ครับ เราก็ทำการล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ครับท่านผู้ชม หลังจากผมทำการล้างเสร็จเรียบร้อย เราก็จะได้ที่กรองลักษณะประมาณนี้นะครับ ดีกว่าเดิมมาก นี่ครับ แล้วก็มากดใส่เลย มันจะมีล็อก ตรงนี้แล้วก็กดเข้าไป นะครับท่านผู้ชม อ่า เวลาน้ำเข้าอย่างเป็นฝุ่นผงมันก็จะเข้าอยู่ตรง ตรงนี้ครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เราก็มาทำการใส่เลยท่านผู้ชมจะสังเกตมันจะมีเดือยเล็กๆอยู่ข้างล่าง แล้วเดือยตรงนั้นก็จะไปเข้าตรงรูตรงนี้ครับนะครับ กดเข้าไปเลยครับ อ่า เสร็จเรียบร้อย นี่ครับ ถ้าประกอบแล้วก็ จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็ มาประกอบฝา คือตรงนี้นะครับ นี่ครับ การประกอบฝาถังตรงนี้นะ ท่านผู้ชมต้องสังเกต ขอบต้องสนิทนะครับ ถึงจะเข้าได้เพราะมันเป็นร่องอยู่นะครับ แล้วล็อกน็อตหนึ่งตัว พร้อมแล้วก็ได้ใส่น็อต ขันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นเราก็มาลองเครื่องกันว่า ทำงานปกติหรือเปล่า เสียบปลั๊กเสร็จเรียบร้อย เครื่องเบเกอร์ เรามาลองเครื่องกันครับ กดไปที่ ปุ่มซัก นี่ครับท่านผู้ชม การซักปกตินะครับ เดี๋ยวเรา มาลอง ปั่นหมาดดูว่าจะมีเสียงดังเหมือน ก่อนต้นคลิปหรือเปล่านะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ปรากฏว่าไม่มีเสียงนะครับ ถังปั่นนิ่ง นี่ครับเสียงถังปั่นนะครับ ปั่นหมาด ครับการทำงานปกตินะครับ จะมีดังตรงที่มอเตอร์ซัก นิดหน่อยนะครับ นะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นเราก็ ทำการเปิดน้ำใส่เพื่อทดลอง ว่า มอเตอร์ซักจะมีแรงปั่นน้ำหรือเปล่านะครับ นี่ครับ มอเตอร์ซักมีแรงปั่นน้ำ ปกตินะครับ จากการซักปกติแล้วเราก็ทำการเดนน้ำทิ้งกันนะครับว่า ปุ่มเดนน้ำทิ้งจะ สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วนะ หรือเปล่านะครับ ปล่อยน้ำ นี่ครับ มีการดึง แล้วก็น้ำ ไหลออกมา สังเกตดูว่าระดับน้ำก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมน้ำก็ได้หมดจากถังซักไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หมุน มาตำแหน่ง ล็อกนะครับ สรุปแล้ว อาการของเครื่องซักผ้าวันนี้ก็คือ ปุ่มเดนน้ำ เสีย แตกหัก แล้วก็ ตรงถังปั่นหมาด ที่มีเสียงดัง คือลูกยาง เกิดการสึกหรอนะครับ ผมก็ทำการเปลี่ยนไปเรียบร้อยหมดแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ให้ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ